แฟนคุณในอนาคตนะคะ จะมีลักษณะยังไงนะคะเอาวันนี้หญิงจะทำเป็น pick a card นะทำเป็นสอง deck ให้เลือกนะคะ ก็คือสอง choice นะคะ มามาดูกัน สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองแรกนะคะ ก็จะเป็นรูปไพ่ใบนี้นะ รูปการ์ดที่เป็นซองจดหมายนะคะ นี่คือกองที่หนึ่งนะ แล้วก็รูปการ์ดที่เป็นนกนะคะ คือกองที่สองนะคะแฟนในอนาคตของคุณจะเป็นยังไง น่าจะเหมาะกับคนโสดเนาะ คนโสดที่แบบยังไม่มีคู่อย่างนี้นะคะ หรือว่าอาจจะยังแบบมีคนคุยๆอยู่นะคะ มาดูกันว่าเขาจะมีลักษณะยังไงนะคะ แฟนในอนาคตของคุณ เราไปเริ่มที่กองแรกกันเลยนะ เดี๋ยวหญิงจะเลือกไพ่มาก่อน สำหรับกองแรกก็คือคนที่เลือก การ์ดใบนี้นะคะ สำหรับใครที่อยากจะสั่งมูเตลิปนะคะ ลิปมูลูนะคะใบ อ่าไมเจดารินนะคะ อันนี้เป็น ลิปสายมูนะคะ ก็ปักไว้ที่ตะกร้าแล้ว หรือว่าจะกดที่ลิงก์ก็ได้นะคะ หรือใครอยากจะปรึกษาดวงส่วนตัวเนี่ยก็กดลิงก์ด้านบนได้นะคะ มีทั้งแบบพิมพ์ตอบแล้วก็แบบโทรคุยนะคะ โอเค ทีนี้เราไปดูกันว่า กองแรกเนี่ยนะคะ แฟนในอนาคตของคุณนะคะ จะมีลักษณะเป็นยังไงบ้าง หญิงจะใช้ไพ่กองละสิบใบนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบออกมา ก็ออกมาเองค่ะ สิบใบ สิบใบนี้แฟนจะเป็นยังไงนะคะ ใบที่หนึ่งนะ จะเป็น Two of Wands นะคะ ไพ่สองไม้เท้า ใบที่สองนะคะ เป็นไพ่เดทนะคะ ไพ่เดท ใบที่สามนะคะ เป็น Five of Wands นะคะ เป็นห้าไม้เท้านะคะ ตึกพังนะคะ ไพ่ตึกพัง โอ้ยนี่หน้าไพ่เหรอเนี่ย แฟนอนาคตเนี่ย The Star นะคะ ไพ่ The Star สำหรับใครที่ บ้า บ้าคนหล่อนะ <laughs> หรือว่าว่าคนสวยนะคะ อันนี้ไพ่ The Sun นะคะ โอเค ไพ่ Queen of Pentacles นะคะ ไพ่แบบ Queen ถือเหรียญนะคะ ซึ่งเป็นไพ่ที่แบบดีนะ ไพ่ใบนี้นะคะ อ่า ไพ่หกไม้เท้านะคะ ไพ่เจ็ดถ้วยนะคะ เจอคนเจ้าชู้แล้วแหละ แล้วก็เป็นไพ่ เออ มันออกมาสองใบนะ ไพ่สองเหรียญแล้วก็ไพ่หนึ่งดาบนะคะ โอเค หญิงจะบอกว่าคนนี้จะดื้อหน่อยๆนะ จะดื้อมากนะคะ ไม่หน่อยแหละ ดื้อมากเป็นตัวของตัวเองสูง แพ้ใครไม่ค่อยเป็น ยอมใครไม่ค่อยได้นะคะ ตัวเองจะต้องเป็นฝ่ายถูกเสมออะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วก็แต่เป็นคนที่ขยันทำงานนะคะ อาจจะทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ เป็นชาวต่างชาติได้ ชาวต่างชาติต่างภาษานะคะ เน้นไปที่การทำธุรกิจส่วนตัว หรือว่าอาจจะทำงานเกี่ยวกับวงการที่ต้องใช้ชื่อเสียงรูปร่างหน้าตาเป็นหลักด้วยก็ได้ เช่น อาจจะเป็นดารานักร้องนักแสดงนะคะ หรืออาจจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างมี รสนิยมดีนะคะ เป็นคนมี taste นะคะ เป็นคนเข้าสังคมเก่งนะคะ เป็นคนเข้าสังคมเก่ง เป็นคนคบค้าสมาคมกับ เออคือเป็นคนมีมี connection ดีอะนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีเสน่ห์มากนะคะ อาจจะแบบเจ้าชู้ เจ้าชู้โดยที่แบบไม่ได้ตั้งใจนะ คือแบบมีคนเข้ามาจีบเข้ามาทำความรู้จักเองเสมอๆนะคะ เพราะเป็นคนหน้าตาดี เป็นคนที่แบบ ดูเห็นแวบแรกนี่ก็รู้เลยว่าเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ มีคนอยากจะเข้าหาตลอดเวลาเลยนะคะ ทีนี้นะคะไพ่ตึกพังไพ่เดทขึ้นมาเนี่ยเขาอาจจะเป็นคนที่เคยมีความรักหรือว่าอาจจะเคยมีครอบครัวมาก่อนนะคะ อาจจะเป็นม่ายเนาะหรืออาจจะ ยังไม่ได้แต่งแต่ว่าเคยอยู่กินกับแฟนแล้วก็เลิกไปหย่าร้างกันไปคือคนที่เป็นคนที่อาจจะเคยมีความล้มเหลวในเรื่องของครอบครัวมาก่อนนะคะ อ่าแล้วก็เป็นคนที่ฐานะการเงินเนี่ยค่อนข้างดี เขาเป็นคนที่ช่างคิดช่างเลือกนะคะ เป็นคนที่บริหารการเงินดีคือทั้งเข้าทั้งออก เป็นคนใช้เงินเก่ง แต่ก็เป็นคนที่หาเงินเก่งเหมือนกันนะคะ ถ้าคุณยังไม่เจอกันจะเจอกันประมาณช่วงใหม่ประมาณช่วงเดือนนี้แหละนะคะ เดือนตุลากันยาตุลานะคะ หรืออาจจะเป็นช่วงเดือนมกราก็ได้ช่วงแบบต้นต้นปีไปปลายปีประมาณนี้นะคะ เขาอาจจะอายุน้อยกว่าคุณนะ อาจจะอายุน้อยกว่าคุณหรือเท่าๆกันประมาณนี้นะคะ อันนี้คือลักษณะของกองแรกแฟนในอนาคตของคุณก็คือเป็นคนที่มีอีโก้สูงเป็นเป็นเป็นตัวของตัวเองสูง เป็นคนหัวดื้อหน้าตาดีเข้าสังคมเก่ง แล้วก็เป็นคนมีเสน่ห์แล้วก็เป็นคนมี taste นะคะ ค่อนข้างไฮโซนิดหนึ่งนะ อันนี้ก็คือกองแรกนะคะ แต่เห็นแล้วคุณก็จะชอบเขาเลยแหละ ยังไม่ทันพิจารณาอะไรเลยนะคะ ก็จะตกหลุมรัก เพราะเขาเป็นคนที่แบบ ดูดีมากๆเลยนะคะ ทีนี้เราไปดูกองที่สองกันนะคะ กองที่สองก็จะเป็นคนที่เลือกไพ่ที่เป็นนกใบนี้นะคะ โอเค ดูดูสิหญิงจะเลือกไพ่มาสิบใบนะ โอ๊ย ไพ่ร่วงอีกแล้ว โอเค เก็บมาแล้ว <laughs> สำหรับใครที่เลือกกองที่สองนะคะ แฟนในอนาคตของคุณจะมีลักษณะยังไงนะคะหญิงก็จะเลือกไพ่มาสิบใบเหมือนกันนะคะ ขอให้ได้ไพ่สวยๆเหมือนกับกองแรกนะ กองแรกก็จะโบ๊ะบะนิดนึงนะคะ กองแรกนี่อาจจะแบบ มีเรื่องทะเลาะงอนกันบ่อยๆนะ แต่ก็ไม่เลิกกันสักทีอะไรประมาณนี้ค่ะ โอเคสิบใบนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค แฟนในอนาคตของคุณมีลักษณะยังไงนะคะ ใบที่หนึ่งนะคะ เป็นเจ็ดเหรียญนะคะ ใบที่สองเนี่ย เป็นสองไม้เท้านะคะ เป็นไพ่เดท ได้ไพ่คล้ายๆกันเลยนะคะ เป็นไพ่ Nine of Cups นะคะ ไพ่ The Magician นะคะ ไพ่เจ็ดถ้วยโห กองนี้ The Moon King of Wands สามดาบ สิบเหรียญโอเค คล้ายๆกองแรกเลยนะคะคล้ายๆกองแรกคล้ายๆกันเลยก็คือเป็นคนที่ดื้อนะคะเป็นคนดื้อเป็นคนหยิ่งเป็นคนแบบอีโก้สูงนะคะเป็นคน แต่เป็นคนมีเสน่ห์นะคะเป็นคนมีเสน่ห์แรงมากนะคะอาจจะเป็นคนที่แบบเออแบบอาจจะไม่ได้แบบหน้าตาดีเท่ากองแรกนะแต่เป็นคนที่ลักษณะเป็นคนมีเสน่ห์นะคะจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาได้หรืออาจจะเป็นคนทางไกลนะคะแล้วก็ เป็นคน เขาเรียกอะไรอะวิวาทศิลป์นะคะ อยู่เป็นอะอยู่เป็นคุยเป็นเข้าสังคมเก่งเหมือนกันคล้ายๆกับกองแรกเลยแต่กองเนี้ย จะเป็นคนที่หยิ่งนะคะหยิ่งกว่าก็คือแบบเวลาที่โกรธโมโหเนี่ยจะมากกว่ากองแรกนิดนึงนะคะแบบทิฐิอีโก้สูงสูงกว่ากองแรกนะคะแต่ว่าคนที่เลือกกองที่สองเนี่ยนะคะแฟนในอนาคตของคุณจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีฐานะดีนะคะคือเป็นคนรวยจัดอยู่ในหมู่คนมีตังค์อะนะคะคนรวยอาจจะทำธุรกิจของตัวเองเป็นหลักนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะทำธุรกิจนำเข้าส่งออกเปิดร้านอาหารนะคะหรืออาจจะทำงานเกี่ยวกับวงการแบบ เขาเรียกอะไรอะ วงการอสังหาริมทรัพย์มานะคะคือเป็นไพ่ที่ค่อนข้างดีค่อนข้างสวยไพ่สิบเหรียญเนี่ยแสดงถึงฐานะที่ร่ำรวยนะคะแต่เป็นคนที่เอาใจยากนิดนึงนะคะเป็นคนดื้อแล้วก็เป็นคนที่ทิฐิอีโก้สูงเอาแต่ใจตัวเอง มากๆนะคะแต่เวลาดีก็ดีใจหายเวลาร้ายก็ร้ายขาดใจเหมือนกันนะคะแล้วก็น่าจะเป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียนะคะกล้าลงทุนอย่างเงี้ยนะเพราะเวลาที่ รู้จักกันเนี่ยก็จะดีเรื่องของการ support ดูแลนู่นนี่นั่นนะคะแต่ว่าอย่าให้เขาโกรธละกันนะคะเวลาโกรธเนี่ยงอยับมากนะคะแล้วก็อาจจะไม่ค่อยยอมง้อใครเวลาไปง้อเนี่ยก็อาจจะ ยังไม่ดีแต่ชอบให้ง้ออะไรประมาณนี้นะก็เหนื่อยเหนื่อยนะคะแต่คล้ายๆกับกองแรกนะคะแต่กองเนี้ยอาจจะแบบรวยกว่ากองแรกนิดนึงแต่บางทีมันก็ไม่ได้อยู่ที่ที่ฐานะเนาะถ้าเกิดว่าชอบกันรักกันนะคะก็ช่วยกันสร้างได้นะคะโอเคก็ประมาณนี้สำหรับใครที่อยากจะปรึกษาดวงส่วนตัวนะคะดูลักษณะ เนื้อคู่ของเรานะคะก็ติดต่อกดลิงก์ใต้โปรไฟล์ได้นะคะแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากๆเลยสำหรับการกดหัวใจกดแชร์กดคอมเมนต์นะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีค่ะ